ไฟเบอร์ดีท็อกนะเพื่อนๆเนาะจัดไปนะครับนะก่อนนอนนะครับผมนะก่อนนอนนะครับไฟเบอร์ดีท็อกเนี่ย ใครมีปัญหาเรื่องท้องผูกเป็นกรดไหลย้อนเป็นริดสีดวงทวารนะครับเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะครับนะใครไม่ถ่ายถ่ายยากขับถ่ายลำบากนะเอาตัวนี้ไปกินนะครับ3 วัน 7 วันเนี่ยถ่ายครั้งหนึ่งเอาตัวนี้ไปกินนะฮะออกหมดไส้หมดพุงนะล้างลำไส้ดีมากเพื่อนๆนะครับผม อร่อยหอมหวานนะครับผมนะ ธรรมชาตินะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับกลิ่นหอมทานง่ายครับ เขาแจกให้ไปลองฟรีด้วยนะเพื่อนๆนะเนี่ย1กล่องมี2ซองนะ1ซองเท่ากับเรากินผัก1กิโลกรัมนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าจะเป็นกล่องก็แบบนี้เลยนะครับนี่นะนี่นะฮะนะเนี่ยผมซื้อมากินเนาะซื้อมากินนะครับเพราะว่ามันทำให้เราขับถ่ายง่ายแล้วก็นะน้ำหนักลดพุงยุบด้วยนะเพื่อนๆเนาะเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเนี่ยเอาตัวนี้ไปกินนะครับมันจะช่วยได้นะช่วยได้นะครับนะขับถ่ายง่ายใครถ่ายลำบาก3 วัน 7 วันถ่ายครั้งหนึ่งเอาตัวนี้ไปกินครับดีมากเพื่อนๆนะฮะ แนะนำครับผมแนะนำ